ล่องริมเมืองนะครับนี่ล่องริมเมืองก็คือมาแล่วิถีชีวิตนะของชาวประมงชายฝั่ง นะครับที่คลองหัวแหลมเดี๋ยวเราไปเลย นี่นะครับนี่มาก็ออกไปไหนครับนี่
ออกไปหา ปลาตกปลา
อ๋อออกไปตกปลานะครับ
ไม่ได้กรุงที่วงโอน
ห่มกุ้ง อ๋อห่มกุ้งห่มหอย
ค่ะ
ถึงนี้ก็คือห่มแถวนี้ก่อน นี่นะครับคือวิถีชีวิตนะริมคลอง
ได้ค่ะ
เอาล่องริมเมือง เอาที่กันเลยล่องริมเมือง
นี่คือบรรยากาศล่องริมเมืองรอบปฐมฤกษ์นะครับที่ตำบลจะโหนงนะครับนะนี่คือหมู่เจ็ดแนวนี้นะ หมู่เจ็ดตำบลจะโหนงนะครับเรามาล่องริมเมืองกันนะครับผม
วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้นำท้องถิ่นนะครับผู้ช่วยหมู่หกนะครับพี่ชายผู้ช่วยหมู่10นะครับพี่ชีนะครับผู้ช่วยหมู่7นะครับพี่กุ้งนะครับท่านผอ.สถิตนะครับแล้วก็กลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลาแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยนะครับทำให้การท่องเที่ยววิถีชีวิตของชุมชนกลับมาอีกครั้งนี่ต้องให้เชฟสั้นไปสำรวจแหล่งอาหารก่อน
คณะลูกทัวร์โปรดทราบขณะนี้ล่องริมเมือง ได้ล่องออกจากน่านน้ำแล้ว นะครับเดี๋ยวไปพบกันที่อ่าวมัมน้ำกระหมอยครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่เราสดรามนะครับนะ
เราเรือด่วน
ไม่ปลื้มนะสดรามนะ
นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับผม
ครับอาจารย์นี่ที่นี่ก็อยากได้อาจารย์
ตรงนี้นี่เราถึงหาดช้างแหละตรงนี้เป็นพื้นที่ของตำบลจะโหนง หรือก็เรียกว่า ตรงนี้คลองจะโหนงนะแต่มันเป็นพื้นที่กว้างตรงนี้ไล่รอยไหลนะพินุษนะใช่ไหม ไล่รอยไหลมันเป็นหาดเป็นอ่าว เป็นแต่ละอ่าวนี่เกาะกับนี่ข้างหน้าเราจะเป็นเกาะก็เรียกว่าเกาะแพะ นะเกาะแพะตรงนี้เกาะนี้ก็ประมาณสัก50 ไร่ได้ไหม ประมาณ50 ไร่ในเกาะนี้
นี่นะครับตอนนี้เราก็มาที่อาจารย์คำหนึ่งบอกเกาะเพนะครับนะเกาะเพ มาถึงนาเกาะเพเลยนะครับนะถึงกับมีต้นล้านนะครับนะ นี่มือพายมันก็ว่าสามแรงเลยของเรา
กำเลยกำเลย
น้ำใสไม่ก็มาเห็นตัวปลาเลยนะครับเพื่อนๆอาจารย์รูปบทบ้าลำนี้มาเลยนะ ไอ้ยะปลา มาจอด
เดี๋ยว
โหมอยนะครับโหมอยโหมอย
ถึงเราไป
นี่กินเล่ว่าพายมาเป็นระยะทางนึงเลยนะ
ไปออกไปให้ปลอมๆกัน
ปีนึงได้กำโอ้ยยังปีนึง
ไม่ค่อยได้ครับมั้งนี่ ไม่
ไหนไปดูครับหน่อยมาเดียว
ได้เลย
ทำไหนพานนะ พานนะครับผม นี่เราก็เดินทางมาจอดแวะนะครับที่หน้าเกาะแพะนะเก็บภาพบรรยากาศไปหนึ่งช็อตนะครับผมคือวิวสวยน้ำใสตัดกับปืนลังสีเขียวงาม
ตรงนี้นะ
นี่คือเราลากเรือออกนะครับเพื่อที่จะให้พ้นไอ้นี่นะ
เอกมึงพาออกไปดูเอกพาออกไปดูตรงนี้ยิงไปยิงตื้น
นี่แล่น้ำนะครับน้ำใสกริบเลยเพื่อนๆนะนี่ก็เดินทางนะครับเลาะก็แพออกไปเพื่อที่จะมุ่งหน้านะครับเป้าหมายต่อไปก็คืออ่าวงุ่มงำเช้านะครับจะเป็นช่วงที่น้ำลงนะนี่คือรอบแรกของเราช่วงน้ำลงถ้ามาเห็นหาดข้างใต้เลยเห็นเป็นหอยพวกแมงภูอะไรแบบนี้นะครับนะ
ช่วง เป็นนะครับ น้ำใสกริบเลย
นี่เราก็พายเรื่อยๆนะทุกคนยังแรงดีกันอยู่เลยนะครับนะพายเรื่อยๆน้ำใสตกลมน้อยๆรุยๆเอาไม้ก็คือไปพักในที่ร่มอ่าวงุ่มง่ำนะครับผม
ตรงนี้เป็นหัวแหลมตรงนี้มันจะเป็นแหลม
อันนี้เรามาไม่ถึงครึ่งทางนะครับตอนนี้คณะลูกเรือของเรา มีความสุขเพลิดเพลินกับบรรยากาศวิวริม ร่องฟังร่องมาอะไรนะ
นก
มีทั้งนอกน้ำนะครับนอกน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมคือคลำหอยกันนะครับนะ นี่นะครับก็คือมีเรือสตาฟนะครับเรือสตาฟแล้วก็เรือนักท่องเที่ยวนะครับผม นะครับเรามาสามแยกนะดีว่าสามแยก คือผู้เชี่ยวชาญกล้องนะเพราะพิเชษนี่ตั้งทำเรือเองนะครับแล้วก็หากินในกล้องนี้มาตั้งแต่ละเอียด นี่คือเขาสามารถเล่หาแหล่งนะเพราะที่นี่แม่กล้องนี้นี่ยังปลาพงยังกุ้งยังหอยยังปู
อะไรนะ กุ้งอะไรก็เรียกกุ้งอะไรนะ กุ้งอะไรนะ กุ้งกล้ามกรามนะ
นี่วันนี้เราพามาทางผู้ช่วยหมู่10ผู้ช่วยหมู่7ผู้ช่วยหมู่ออกนะครับมาพร้อมเลยครับวันนี้ นี่คือที่ตำบลจะโหนงนะครับนะตำบลจะโหนงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับบรรยากาศที่เพื่อนๆเน้นอยู่ตอนนี้นะ
นี่เราก็ไปมาพบกับร้านบามแล้วนะนี่ก็คือใกล้จะถึงนะครับปากทางกาวอ่าวงุ่มงำเขาบอกว่าได้ยินเสียงงุ่มมั่มงุ่มมั่มงุ่มมั่ม
นะ นามั่มแล้ว
เพราะว่าไปมาสักระยะนึงแล้วนี่ตำตาฮบ
นี่ตอนนี้เราเดินทางมาถึงปากทางข่าวอ่าวงุ่มมั่มแล้วนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นเป็นกลุ่มพันนี้นี่คือแรงไงว่าพายลำเดียวเลยลากันแล้วลากันแล้ว พลัดกันแล้วเพื่อนๆนี่แต่เดี๋ยวเราจะมาหุ้มหอยกันนะครับนะคือข้ามหอยข้ามหอยนะครับ นะครับเราจะมาปักเตียงกันทีนี้นะอาหุ้มมั่มนี่คือตั้งข้าวนะครับเรื่องอันนี้วิธีการหุ้มหอย
แม่ฟังนี่แม่
วิถีชีวิต
โอ้เด้เด้เด้รู้หูมันเด้
อ๋อทางที่ป่าจากนู่นนะครับนะ
มันมีตายเนาะขี้เล่นยังไม่
นี่เราเดินทางมาถึงปากทางเข้าอ่าวมัมถึงกันตอนนี้นุ่มครอกกันร้อยนุ่มพิมพ์กันร้อยนุ่มจากมิ้นไม้กันร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็อยากเบรกอันนี้เบรก
เบรกกับเบรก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 
ตามจริงไหมวันกินกับนุ่งกรอกว่ามาวันนี้ไม่รู้ตามเปลือนะตุ้งไปที่ไงตุ้มนะไปรับเริน นุ่งกรอก
นี่เรามาต้มกาแฟนะต้มกาแฟ จิบกาแฟ เล่เหนียวกอยานุ่มพิมพ์เจยนุ่มกรอกมาว่ามาปาน
ไม่คลองกันเลย มันไหนวะเนี่ย
ผมจะพาเพื่อนๆไปเล่วิธีการนุ่มหอยนะครับหรือว่าตะแลงนั่นก็คือไปคลำหอยกันนะครับนะ นี่เผื่อหอยนะนี่นะผมก็เลยต้องมุด โอ้โห ยังอูนู
เดี๋ยวนวดตื้อๆปีไปกันนะเดี๋ยวไป
นี่นะครับเพื่อนๆโอ้ นะครับนี่คือหอยไรพี่เจตก็เรียก
หอยกาบกับเนื้อหอยหลับควายอยู่แต่ท้องทิ้งนะครับ
นี่แต่นี่นะครับ อ๋อนี่คือวิธีหาเขาเหยียบไปนี่ใช่ไหมพี่กุ้ง นี่คือวิธีการหาหอยนะครับนะ นี่คือเหยียบแต่เดี๋ยวมันจะเด้งปลิ้นขึ้นมาเอง นี่นะครับ เนี่ยมันจะเห็นตั้งอยู่แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่เลยแต่ นี่นะครับวิธีก็คือน้ำลงพอดีนะ นี่คือเหยียบนะครับเหยียบหรือว่าคลำหอย นี่ก็คือรากกงกลางนะที่เขาจะมาอยู่นะครับนะ นี่คือคลำนี่อาการคลำหอยของเธอ เดี๋ยวเพื่อนๆนี่พบแล้ว นะครับนี่คือคลำหอยนะ นี่นะครับ นี่คือ คลำหอยนะ มาคลำหอย เทคนิคคือถ้าพบสักตัวอะไรตัวอื่นอย่างกัน นี่นะครับนี่คือ เราพามาเทอามัมนี่คือเรามาคลำหอยนะ ตามสโลแกน
นะ มันคล้องอยู่ด้วยเราไม่เห็น
นี่นะครับ
นี่พี่เจตพอเวลานะครับนะ นี่คือถ้าพบหนึ่งตัวเลยพี่เจตว่าจะมีคู่มัน นี่คือการคลำหอยนะครับการคลำหอย
เนี่ยครับมาถึงเอามัม
นี่ก็คือเดี๋ยวไปเล่เดี๋ยวว่ามันนอนอยู่นะครับ
ตรงนี้คือ นี่
ไหนครับมันอยู่บนปลือ
เดี๋ยวที่นี่มา
นี่เราต้องมาคลำนะครับนะเอาเลยครับปีกุ้งเอาแควกเลยครับ
เอามุมมัมคำห้อยเอาต้องแควกกันมาแควกเดี๋ยวได้เลยแควกกันมา
อ๋อ
นี่ครับ นี่อยู่ที่อามุมัมนะวันนี้ นี่คือตรงนี้ปากทางเข้าอามุมัมแต่ยังไม่ได้เข้าที่เดี๋ยวไปเข้าไปเดี๋ยว จึงสำหรับผมมันไม่เซียน อายุ60แล้วเวลาคลำมันไม่เคยพบ
เรานะ
ไม่กับนี่รุ่นฉีดนี่กำได้นี่รุ่นผู้ช่วยนี่ผู้ช่วยนี่กำจับ อันนี้
เลี้ยงวันนิ้วไกลห้องแงห้องแงเหรอ
ไม่กับคำเลยไม่พบนี่มันคือคำไม่พบแต่ตามาโอ้ยมันตังไงเห็นนั่นคือ
ได้
ได้ แต่เดียวคำห้านี่เปล่าเลย
นี่ เรานี่นะครับนี่รุ่นนี้ไม่ปลือเลยกันนะครับนะ
รุ่นนี้รุ่นผู้พอดนี่ไม่เบ๊ะ
นี่นะครับคือ
นี่
เลี้ยงไงว่ามาถึงน้ำลงตั้งอยู่เลย โอ้ยตั้งอยู่อันนะ
นี่
ลา
เอาอื้อได้ละ
โบยมาแล้วนะ โอ้ยตั้งอัน
ตุ้งอย่างไรไหมตุ้งอ่ะ
วิธีการนะยังทั้งคลำทั้งย้ำทั้งเหยียบ นะ หมายความว่าวางอีได้โอ้ยนี่คือเห็นเป็นปากจีบอยู่ปะนี่เลยพอเห็นเป็นปากจีบปะนี่เอามือไปตึกก็คลำว่ำข้าเลย ตัวเติบต่อด้าน เราเนี่ยก้นพวนนะเรียกว่าไป5 เมตร ถึงนี้วันนี้มาคลำหอยไอ้ยา
ลงเล่ลงเล่
ชาติลงเล่วันนี้ อันคำหนึ่งเห็นแล้วนะครับนะหอยดังอยู่แต่ว่าแล้วมันต้องลำบากอีก ไหนอยู่ไหนจ้ะ นี่ลำบากอีกนะครับ
ไหนอ่ะ นี่ นี่
ได้เลย
เดียวก็คือธรรมชาตินี่ธรรมชาติป่าโกงกางเนี่ยหาไม่ได้เลยครับพอตอนนี้มันจะเป็นบ่อกุ้งหรือจะเป็น คนออกไปเผาถ่านแม้แต่นี้โกงกางตรงนี้อายุผมว่าเลยถ้าปรับตอนนี้เป็น100 ปีครับ เนี่ยครับมันมีอายุเป็น100 ปีในเลยแต่ตอนนี้มันห้ามนี่ครับ ปัญญาไม่ได้เลยครับมันจะมีที่ว่าเขาตำรวจเข้าไปอนุรักษ์หรือว่าเขาปลูกอันนี้อย่างเป็น ว่าโกงกางธรรมชาติแหละก็มีสัตว์นี่ด้วยไหมครับแต่นี้ถ้าว่าเยากัดอะไรมาถึงว่างเดี๋ยวเจ๊ก็ได้
แต่ว่าใครที่สนใจ มาลองเรือแบบนี้นี่ตำเรือเนี่ย
ก็ติดต่อมันจะมีเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์ก็จัดเราถูกเสาเลยว่าจองคิวมาแล้วว่า กี่คนเอาที่หนึ่งคลิปหนึ่งเอา20คลิปหนึ่ง20
ติดต่อมาได้ตั้งเพจคุณมาได้ลูกนั้นนะ
ทางเพจของกรุงกระติกนุ่งนั้น มาได้10 คนขึ้นไปว่าปะนั่นนะ
ครับเราจะมาจัดทริปมาวันนี้มีสตาฟมาเรียบร้อยนะครับผม
อันนี้ผมเดินผ่านไปตามที่รอบแบบซึ่งนี่มืออาชีพกำเลยนะมันได้นี่ผมเดินผ่านมันรู้แต่ได้แล้ว มาเลย
ที่ริมน้ำตะกี้ใช้วิธีก็คือ ใช้ตีนเคี้ยๆนะจะพบนะครับเพื่อน
เหยียบแล้วมั่งนะครับเพราะเบื้องปวด
ๆนี่ก็เรียกเหยียบหอยนะครับเหยียบหอย นู่นพบเลย ได้เลยนะครับนะ
ตัวเอียด ตัวเอียดนะครับร้อยครับตัวเอียดปล่อย
ตัวเอียนนี่คือคืนสู่ธรรมชาติ นี่คือวิธีนะครับวิธีการหาหอย
วัดหยินเนาะใช่ไหม
ของ ชุมชน ที่อยู่ริมคลองจะโหนงนะ งูเสียงเรือเกือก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  พี่เจ็ดเยียบดอกเดียวใจหนึ่งเต็มกำแล้วกันละ
ผัดเผ็ดต้มยำทำแกงได้นะครับอร่อย
ผัดเป็ดมัน ต้องลวกกันมาผัดเป็ด
นะครับ วิธีการกัดหอยนะครับนะเดี๋ยวเรามาเล่ชิป บอกนะครับจำเรือกับชิป
ต้องมันมีเส้นอยู่นะนี่ที่เวลารู้ไปนะครับ
ต้องรูปแรกว่าเนื้อมันมากไม่มากคือเชฟก็จะรู้
ต้อง ตามไล่
อ๋อก็ต้องลูบเล่ก่อน
เชฟกับผมนี่ไม่ตันตัด
แต่ถ้าว่าเราประเดี๋ยวเราจะใกล้มือ
แต่ใกล้มือนี่เนื้อมากใช่ไหม
เราดูตามนี้
รูปแบบนี้ ถึงรู้เลยว่าเนื้อมากไม่มาก
ถึงต่อไปก็ไปเล่นในจานไปเดียว
โอเค
ได้ครับผม
ได้เมนูหอยเล็บควายผัดชา
มาเปล่าๆแล้วว่าได้นะตกลงนะพอเหยียบถึงมันเลิน นี่ได้แล้วโอ้ย ชอบจริงๆเดี๋ยวล้างให้ข้าวแล้วเดี๋ยวผมชอบแต่ข้าว มาเลย ใจดีกับผมคนๆอยู่นะจะจงกับกล้วยไอ้วักน้ำคลองใส่ลงไปเลย ฟ้าจริงๆไอ้ยาหอมเลย
นี่กาแฟ
คุยเลยเพื่อนๆเนอะกับบรรยากาศรอบๆนะได้กาแฟหอมๆ ไอ้ยา ก็อีโฆษณากาแฟข้าวได้กันนะ หอมกับหอม รอบนะนี่เจ้าของสถานที่นะครับผู้ช่วยหมู่เจ็ด นูตานูพี่ชายนูผู้ช่วยหมู่หก
ที่ปัด
นูตานูพี่เจนูผู้ช่วยหมู่10นะครับนี่คือการให้ความร่วมมือของ ท้องถิ่นนะครับนะเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมครับพี่กุ้ง
ครับผม
นี่ปกตินี่เหล็กนูนี่คือคนมามากมายกับสมัยที่ว่าเขาลองไปนะ
กับมาเยอะแบบ
ถึงนี้เราอีลบมาเรื่อพื้นอีกครั้งนะวิถีริมคลอง นี่คือ
การท่องเที่ยวชุมชน
การท่องเที่ยวชุมชนนะครับปานลองริมเมืองนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ทางเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานครับผม นี่เรามีสตาฟในท้องที่พร้อมนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเหนียวไก่ล้นน้ำแล้ว เข้มร้อยล่างเนาะ ล่าง ร้อยไหมไอ้ยะโตดเล่ล่างกันลาวนู่นนะปาน
อ๋อเดี๋ยวว่าเตนู่ใช่ไหม
นี่คือปากทางข้าวอาวหุ่มนะครับที่เราเป้าไม้ที่เราจะมานะ Universal Picture ภูมิใจเสนอ
ลูกค้าไปไหนเลยเนาะ
นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศ นี่แต่ผมคุ้นๆนี่เรื่องอะไรวะนี่วะนี่ เอาไม่ซ่อนแล้วนี่เอาตามเอาไม่ซ่อนก็มีแม่น้าเอาไม่ซ่อนนะ นี่ของเรานี่ยังอาหุมัมบรรยากาศเหมือนอเมซอนเลยมันก็ว่า ไอ้ยาพอก้าวมาในนี้เลยเพื่อนๆมันร่มรื่น นี่นะครับคือบรรยากาศล่องอ่าวมัม เล็กเดียวเรากล้ามม้อยเลยนะ
เดี๋ยว ทำไมเดี๋ยว นี่เราข้าวไอ้นี่เหรอเลย เอาไปเอาเลยนี่ อาอุ้มงำ พอน้ำตื่นแล้วเคยตื่นแล้ว
เรามาพิษรู้เดี๋ยวยิงลองดู
ลงไหม
ไม่ลองเราไปไม่ได้ลองนี่เตือนดิเราไปต้องไปลองดิ นี่นะครับก็คือบรรยากาศนะช่วงน้ำลง
มาไทย นู่น ต้นเป็นร้อยปีพี่ในนี้คือไม่ใช่ร้อยปีครับมันไล่ร้อยปี
นี่
ตรงนี้เป็นอย่างเป็นป่าธรรมชาติ100%
นี่คืออามีซอนเมืองไทยนะ
ใช่เพราะว่าในนี้นะทุกหมดมาทำหนังแบบ สยองเลยเลย
อนาคอนด้าไม่นี่นะ
อนาคอนด้าใช่ไหมนะนี่อนาคอนด้าไม่รู้นะแต่ไม่เห็นเลยแต่อยู่ลงมา
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับหน้าในอ่าวมัม
นี่ ผมว่าในทีเป็นนี่ครับครั้งหนึงในชีวิตมาเที่ยวเล่ใช่มั้ง คือเราอย่าไปเล่แต่ปลาก้อนกรีดเลยกันตรงนี้มาเล่ว่าธรรมชาติที่มัน 100% นะครับเดี๋ยวนี้หาไหนเลยมันนี่อยู่ในอ่าวนี้ตรงนี้ก็อนุรักษ์ไว้ นะอย่างต้นกงกลางเนี่ยกับอายุนี่เป็นมาลูกกี่ร้อยปีพี่
ในกงกลางต้นนะ
นะตรงนี้เลยเนี่ยที่ว่าตัวด้านกลางขึ้นเราจะออกแล้วไปทั่วเวลาน้ำนั้นเนี่ย เราเข้ามาทางมันเหมือนกันไหม
มันลงอะนะ
เลยผม
ลงกับ
กงกลางนี่
ทำไมก่อนเรามาแบบเราใจเกียงนั้นนะ ได้ต้นไม้นวลต้นนวลครับพี่
น้ำตายมาตัดอะไร
ว่าทำอ้าง
นี่เลย
อ๋อนึกว่า
นั่นเมื่อในปลานที่เขาทำหนังข้างบนนะ
ตัดไปทำไม
นี่ต้นนี้ครับต้นนี้ก็ใหญ่นี่ อันไปไม่ได้เลย
โอ้พอตาตันตายต้อยหลุดก็ว่าไปได้ว่าไปหลัก
มันยังรอมันใช่ไหม ไป เดี๋ยวก็ไปเก็บคอยมาเร็วเก็บปลา
โอ้โดนเลย
อันนี้เราได้ล่องผ่านป่าโกงกางมาแล้ว แบกิวจะพบจระเข้น้ำจืดหรือไม่
อ๋อนี่ก็ทำโรงไว้แล้วนี่
นี่ก็มีลองอยู่เลย ขณะนี้ถ้าเราไม่แลนี่เราจะติดเกยคางกับไม้พุกนี้ นี่นะครับคือบรรยากาศ ล่องริมเมือง ช่วงนี้หัวเรือเราเกยกับโกงกางแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆบรรยากาศโกงกางนี่อายุโกงกางนี่น่ามันจะยีด นี่มันจะดีดใส่ปากเราหรือไม่ไปครับ อย่าออกก้างแรงครับเติ้น นี่นะครับลงมาก็มาข้างในอ่าวมัมนะครับ ไอ้ยารำรื่นไหมก็มา รากโกงกางครับรากโกงกางครับรากโกงกางครับ
อะไรไหนตายเราจะมั้ง
น่า นี่นะครับ นายท้ายเรือนะครับนายท้ายเรือ
เตรียมจ้ำเพลกแต้มแยก
จังหวะนี้เหนียวเกยเลยจัดพานนัดเลยจังหวะนี้
หอมจังจานี่ เฮ้ยชานี่หอมจัง
ไหน
นี่
จ้าจิบชา
จิบชาครับหอมมาก
ฟินเลยฟินเลยฟินเลย จิบกาแฟ เล่เหนียวเกยยานุ่มพิมพ์เจยนุ่มกรอกมาว่ามาปาน
ไม่คลองกันเลย
นี่กาแฟเรื่อยๆยอดยาก
มันไหนวะเนี่ย
นุ่มเป็นปลื้อเนาะ นี่กินเล่นะบรรยากาศปันไม่ ถึงคากเลยโทษนี่เพื่อนๆ ไอ้ยา ไอ้ยา มันร้อยจนสิบตาวเลยมันเอา ได้เหรอมันกินอยู่เพื่อนเขากันยันไม่ยิงร้อย ร้อยอย่างบากุน ขณะนี้หลังจากขึ้นเที่ยงแล้วคณะลูกเรือก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดี
ยังจะใจดี
<laughs> ตอนนี้คณะลูกเรือของเราได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดี นี่เราก็เทียบตาโดยสวัสดิภาพครับนะ นี่วิธีนะครับดัก
นี่ปูดำปูดำ
ปูดำ ได้ปูได้มั่งกับผมปูดำนึงไง
ปูดำนี่ก็กุ้งกุ้งกุ้งที่กุ้งเดี๋ยวยกกุ้งให้เละ
โอ้เพื่อน
กุ้งลายแม่วัดแม่วัด
ๆนี่คือวิถีชีวิตนะครับผม
นึงดักสุ่มไว้ดอกของถึงจะมาเอาว่า
นี่คือวิถีชีวิต
ขึ้นมาแล้วก็ได้อุดหนุนชาวบ้านครับหน้าตั้งกุ้งง้อยปูปลานะเอามาตั้งกับข้าวกุ้งปูปัดปุงกะรีแล้วก็เอาหอยแหลบควายปัดชานี่ก็ฝีมือเชฟจันลาว